ทุกคนครับข่าวดีสำหรับคนลงทุนทองคำเมื่อทองคำพุ่งจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับตอนนี้ทะลุ 3,200 เหรียญต่อทรอยออนซ์เงินบาทเนี่ยทะลุ 50,400 บาทต่อบาททองคำนะครับสวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพตนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 นะครับราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยก็พุ่งแตะระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองเดี๋ยวราคาทองคำถ้าเป็นตัวสปอตนะฮะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแตะไปที่ 3,211 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับปัจจัยที่มันมีผลนะฮะแน่นอนความตึงเครียดทางสงครามทางการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งของจีนนี่มีผลอยู่แล้วเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศเพิ่มภาษีนำเข้าจากจีนเป็น 145% ก็เลยทำให้นักลงทุนก็หันมาถือทองคำนะครับในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งถ้าไปดูอีกหนึ่งปัจจัยนะครับคือค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าด้วยตอนนี้อ่อนค่าลงมาประมาณ 1% เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆนะครับก็เลยทำให้ทองคำเองก็จะมีราคาที่ถูกลงสำหรับผู้ที่ถือสกุลเงินอื่นถัดมานะครับแนวโน้มการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็มีผลนะฮะเพราะข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยก็ชี้เห็นถึงความเป็นไปได้เหมือนกันว่าฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนแล้วก็อาจจะลงไปถึง 1% ภายในช่วงสิ้นปีนี้ก็เลยเป็นปัจจัยบวกนะครับทีนี้ราคาทองคำในบ้านเราเป็นยังไงครับเช้าวันนี้นะที่ผมเช็คดูนะครับราคาทองคำแท่งที่ขายออกอยู่ที่ 50,400 บาทต่อบาททองคำทองรูปพรรณขายออก 51,200 บาทต่อบาททองคำได้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น 550 บาทในช่วงเช้าวันนี้นะครับรวดเดียวเลยนะฮะงั้นน่าสนใจมากถามว่ามีโอกาสไปต่อไหมในภาพระยะยาวๆนะครับก็ยังมองว่าทองคำยังคงได้รับแรงสนับสนุนนะครับจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองโลกนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามครับการเจรจาการค้าระหว่างประเทศนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกามันก็เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลาแต่ถ้าภาพระยะสั้นถ้าคนไหนยังไม่มีของนะยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะยังไม่ได้ซื้อทองคำระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วนะครับหรือว่าอาจจะรอซื้อเมื่อมันย่อลงมาหรือมีการปรับฐานลงมาค่อยเข้าไปซื้อก็ได้นะครับอย่ารีบอย่าไปไล่ราคานะครับ ยินดีด้วยครับสำหรับคนลงทุนในทองคำสวัสดีครับ